ขอถ่ายใหม่นะฮะเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อย โอเคกำลังมาฮะหนึ่งศูนย์เก้า วันนี้ผู้คนก็เดินทางเยอะพอสมควร นะครับก็กลับบ้านนะครับไม่ใช่กลับบ้านหรอกกลับไปทำงานที่ตัวเอง ยังทำไม่เสร็จบ้างนะครับกลับไปทำงานที่เอ่ออย่างเช่นบางคนอยู่จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกอย่างเงี้ยก็กลับไปทำงานนะครับนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเที่ยวขึ้นก็เยอะจริง <coughs> แต่เที่ยวล่องจะเยอะกว่านะครับเพราะว่าคนจะเข้ากลับกรุงเทพกันเยอะ <coughs> ต่างจังหวัดก็พอมีบ้าง นะครับ โอเค วันนี้รู้สึกว่าคนขึ้นเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวพอขึ้นไปแล้วเนี่ยอาจจะมีตั๋วยืน มีแน่ๆตั๋วยืนต้องมีแน่ๆ ตั๋วยืนหมายความว่าคือคุณไม่มีที่นั่งนั่นแหละคุณต้องยืนเอา นะครับ แสงจ้ามาแล้ว มาแล้วฮะหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพเชียงใหม่ ถ่ายไปลง YouTube ครับ อยู่ให้ห่างแฟบ ภาษาเทพนะฮะ คนขึ้นเยอะ อ่าคนขึ้นเยอะขึ้นเยอะอยู่ขึ้นเยอะอยู่ โอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ เราก็เสียเวลามานะครับนะโอ้ เอาสตอมทางขบวนฮะหมายเลขอะไรวันนี้ สี่หนึ่งสองสี่ อ่า อ๋อ รถนอนแนวูหนึ่งคันนะฮะ
แปดที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง
อ่า คนเดินทางกันกลับกันเยอะนะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของ
เห็นไหมฮะ
ท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วย
แน่นทุกที่นั่งเลยนะครับแล้วคนขึ้นเยอะมาก
ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าปลายทางสถานี
อ่า นี่นะฮะ ผู้คนทยอยขึ้นทยอยขึ้นนะครับเดินทางกลับไปทำงาน
ขึ้นไปหาที่นั่ง
นะครับอ่า
ที่ที่ประตู
ผู้คนรอขึ้นเยอะพอสมควรนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่โดยสาร
อ่า ฝั่งนู้นก็เป็นตั๋วรถนอนนะครับคนก็ขึ้นไปแล้ว
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
อ่า
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารอย่าโดยสารบริเวณบันไดและข้อต่อขบวนรถ
นี่นะครับ
เป็นอันตรายได้
คนก็ขึ้นไปเยอะพอสมควรเลยบางคนก็มาส่งนะครับส่งครอบครัวส่งพี่น้องน้องชายน้องสาวบ้างครอบครัวบ้าง นะครับอ่า แน่นทุกที่นั่งเลยฮะ นี่แหละหลังปีใหม่เขาก็จะเดินทางกลับไปทำงานเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะครับ อ่า ล้อของนะฮะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ สองคัน นะครับสองคัน นี่นะฮะ นี่ขนาดชั้นสามนะฮะยังแน่นเลย พวงรถนอนพวงรถนอนแอร์วูหนึ่งคันนะครับ
ฝนไม่มีแล้ว
อ่า
ผมขึ้นไปแล้วมั้ง
นี่ก็เป็นในส่วนของรถเร็ว รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะฮะกรุงเทพเชียงใหม่ เที่ยวสุดท้ายครับผมที่จอดชุมแสงในค่ำคืนนี้ มีจรรยาบรรณนะฮะ มอไซค์ยังไม่ขึ้นอีกหนึ่งคัน ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าเอาขึ้นหรือจะให้เอาลงนะครับ รอเวลาออกครับ อ่า ตั๋วยืนยังไงก็มี นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เราสามารถ เอาขึ้นไปบนขบวนรถได้นะครับนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอาขึ้นไปกับรถเร็วรถด่วนด่วนพิเศษซะมากกว่านะครับ รถธรรมดารถท้องถิ่นชานเมืองเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ หนึ่งศูนย์เก้า ปลายทางสถานีเชียงใหม่
ออกได้ฮะ
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางระนาด ตะพานหิน พิจิตร บางกระทุ่ม และพิษณุโลก เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
ตำรวจถ่ายรูปฮะ
สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางโดยรถไฟ
อ่า
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และบริการท่านอีก
ไม่ได้ขึ้นไปหนึ่งคันนะฮะขึ้นไปแค่คันเดียว อ่า
สวัสดีค่ะ
รู้สึกว่าแน่นทุกที่นั่งเลยนะครับ ก็ไปจ่อยทิ้งที่เอ่อปามูนาตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกโพรงพิราม หนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดตั๋วยืนยังมีเลยนะฮะ เด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะ นครลำปางขุนตาลำพูและเชียงใหม่เป็นสถานีปลายทางทั้งหมดของขบวนรถ อ่า นี่นะครับคนขึ้นเยอะมากเลย อ่า โอเคฮะ ออกไปอย่างสวยงามเที่ยวสุดท้ายของวันครับผม รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้า
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ สี่ศูนย์แปด